7. นฬมาลิยะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระนฬมานิยเถระ พระนฬมานิยเถระ จะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 36 เมื่อพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระผู้เจริญที่สุดในโลก ผู้คงที่ผู้สงบระงับประทับบนเครื่องลาดหญ้า 37 ข้าพเจ้านำดอกอ้อมาผูกเป็นพัดแล้ว นำไปถวายงานพัดพระพุทธเจ้า ผู้เป็นจอมแห่งเทวดาและมนุษย์ผู้คงที่ 38 พระสัพพัญญูพุทธเจ้าทรงเป็นผู้นำสัตว์โลกทรงรับพัดแล้ว ทรงทราบความคิดของข้าพเจ้าได้ตรัสพระคาถานี้ว่า 39 กายของเราสงบเย็น ความเร่าร้อนไม่มีก็ฉันใดจิตของท่านจงหลุดพ้นจากไฟทั้งสามกองฉันนั้น 40 เทวดาบางเหล่าที่อาศัยต้นไม้อยู่ก็มาประชุมกันทั้งหมดด้วยหวังว่า เราจักได้ฟังพระพุทธพจน์ที่จะทำผู้ถวายงานพัดให้ร่าเริง 41 พระผู้มีพระภาคประทับนั่งอยู่ณที่นั้น มีหมู่เทวดาห้อมล้อม เมื่อจะให้ผู้ถวายงานพัดร่าเริง จึงได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า 42 ด้วยการถวายงานพัดนี้และด้วยการตั้งจิตไว้มั่น ผู้นี้จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิมีพระนามว่าสุภัตตะ ตามพระโคตร 43 ด้วยผลกรรมที่เหลือนั้น ผู้นี้ถูกกุศลมูลตักเตือนแล้วจักเป็นพระเจ้าจักรพรรดิมีพระนามว่ามาลุตตะตามพระโคตร 44 ด้วยการถวายงานพัดนี้และด้วยความยกย่องนับถืออย่างไพบูลย์ในแสนกัปผู้นี้จะไม่ไปเกิดยังทุคติเลย 45 ในกัปที่ 30,000 นับจากกัปนี้ไป จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ38 ชาติพระนามว่าสุภัตตะ ในกัปที่ 1029 นับจากกัปนี้ไป จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ8พระองค์พระนามว่ามาลุตตะ 46 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระนลมาริยะเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ นลมานิรยะเถราประธานที่7จบ ภานวานที่7จบ